สวัสดีครับวันนี้นะครับ PrePlay นะครับจะมาแนะนำวิธีการชาร์จแบตของลำโพง AIWA นะครับว่าวิธีการชาร์จแบตควรชาร์จอย่างไร และผมจะแนะนำนะครับวิธีการยืดอายุแบตเตอรี่ว่า ควรทำอย่างไรครับเพื่อให้ลำโพงตัวนี้หรือแบตเตอรี่ตัวนี้ อยู่กับเราไปนานๆนะครับ วิธีการชาร์จก็ดังนี้เลย อย่างแรกนะครับผมอันนี้คือแนะนำนะครับ ก็คือเราปิดลำโพงของเราครับทุกตัว นี่นะครับ ผมปิดแล้วนะครับผมปิดแล้วอันตัวนี้ก็ปิดแล้วครับ ก็คือสามารถใช้กับลำโพง AIWA ทุกรุ่นนะครับ ผมสามารถใช้ได้นี่นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์เราสามารถเอาอะแดปเตอร์โทรศัพท์มือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อของเรานะครับ ที่มีแรงไฟก็คือ 5 โวลต์ขึ้นไปนะครับ สามารถนำมาชาร์จแบตได้เลยครับ โดยการต่อสายครับ สายก็หาง่ายครับ ก็คือเราสามารถเอาสายโทรศัพท์ของเราก็ได้ครับ ที่เป็น USB Type C นะครับ ในการต่อนะครับ สามารถเอามาใช้ได้ครับ อันนี้ก็คือสาย Samsung อันนี้ก็คือสายของ Xiaomi นะครับ อันนี้ก็คือสาย Oppo นะครับ สมมติมันก็ สามารถเอามาชาร์จได้หมดครับ ที่เป็น USB Type C แบบนี้นะครับ อย่างแรกนะครับผมเราก็ทำการเสียบปลั๊กเรียบร้อย ต่อไฟเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราก็เอาสาย USB ครับ เสียบเข้าไปลำโพงนะครับ อย่าลืมนะครับ ปิดก่อนนะครับผม หรือเราสามารถเปิดไปด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วยได้ครับ แต่แบตเตอรี่อาจจะเข้าช้านะครับ เพราะว่าเราเอาพลังงานส่วนหนึ่งมาฟังเพลงไงครับผมมันอาจจะเข้าช้า แต่ถ้าเราปิด มันก็เอาพลังงานทั้งหมดของเราเข้าไปในแบตเตอรี่ได้ครับผมก็คือไฟมันจะเข้าเร็วกว่านะครับ อย่างแรกครับผมแล้วก็เสียบเข้าเลยนี่เสียบเข้า เสียบเข้าพอเสียบเข้าเสร็จแล้วนะครับ ผมเห็นไหมครับ ถ้าเป็นรุ่นแบบว่ารุ่นตัวเล็กแบบนี้ไฟมันจะกระพริบเลยครับ แต่ถ้ารุ่นใหญ่ๆนะครับ ไฟมันจะเป็นสีส้มเหลืองๆครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เลย นี่ สมมุติผมถอดออกนะครับ ดับครับ แต่ถ้าผมเสียบชาร์จ นี่ครับ มันเป็นการบ่งบอกว่าเรากำลังชาร์จแบตอยู่นะ บอกว่าไฟเข้าอยู่ครับ สีมันส้มนี้ เรามาดูตัวใหญ่นะครับ ผมถอดนะครับ แล้วผมเสียบเข้าไปนะครับ นี่ครับเห็นไหม ไฟมันกระพริบบอกว่าเรากำลังชาร์จอยู่นะครับ ผมนี่เลย วิธีการชาร์จก็ไม่ยากนะครับ แต่แนะนำว่าให้ชาร์จที่ถูกหลัก หรือใช้อะแดปเตอร์ที่มาตรฐาน หรือสายไฟที่มาตรฐานนะครับ ในการชาร์จ เจ้าลำโพงนะครับ ทุกยี่ห้อครับ ทุกรุ่นถ้าเราใช้หรือว่าเราชาร์จ พวกสายชาร์จ หรืออะแดปเตอร์ที่มีคุณภาพ จะทำให้กระแสไฟหรือว่าแบตเตอรี่เราจะอยู่กับเราไปนานครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นนะครับผมนี่เลยสำหรับแนะนำนะครับ วิธีการชาร์จก็ตามนี้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับแนะนำ